เดี๋ยวเราจะมาเปิดสูตรกันว่ารถ สองพันห้าร้อย ไล่ข้างเทอร์โบเดิมเนี่ยทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะเจ้าของรถนี้เปิดฝาโบงหน่อย ก็คันนี้เป็นเทอร์โบ สองพันห้าร้อย standard โรงงานเลย เป็นโบเดิมๆ ยังไม่โม เหตุผลที่ยังไม่เปลี่ยนเพราะ พร้อมยัง เดินอยู่ เดินดี เดินดี ไอ้เหี้ยว่าว ไอ้เหี้ยช่วงล่างมือเหี้ย อุ้ยแรงอยู่ ยังเอียดอยู่เลย โอ้โห
พูดไม่ธรรมดานะร้อยสี่นะ
เหี้ย แรงนะเนี่ย
ร้อยสี่นะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาไปดู สองพันห้าร้อย โบเดิมไล่ข้าง ไปดูกัน ก็จากคลิปที่แล้วนะฮะที่เป็นรถบางโบ เอฟ ห้า แต่ว่าคันนี้เป็นโบเดิม เดี๋ยวไปดูกันว่าโบเดิมจะแรงกว่า เอฟ ห้า ไหม เดี๋ยวเราจะมาเปิดสูตรกันว่ารถ สองพันห้าร้อย ไล่ข้างเทอร์โบเดิมเนี่ยทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะเจ้าของรถนี้เปิดฝาโบงหน่อย วันนี้เจ๋งไม่อยู่นะฮะ เดี๋ยวต้องมีคนถามพี่เจ๋งไปไหนอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะมันมันมีเด็กผมจริงๆไม่ค่อยอยากพูดเยอะนะ รู้ๆกันอยู่
ต้องกระซิบด้วย
อืมกระซิบกระซิบเดี๋ยวคนอื่นรู้ อ่ะเจ้าของแนะนำตัวหน่อยดิ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเอามงเอาแมสออกหน่อย เราฆ่าเชื้อแล้ว
สวัสดีครับ
เล่นไปกี่หลุมเนี่ย
ชื่อกล้วยครับ
เล่นไปกี่หลุมดูตามันดูตามันซูมซูมตามันดิซูมตามัน กี่หลุมถามจริงกี่หลุม
ไม่เล่นครับ
ไม่
ไม่อะไร
เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ เอาบอกคนนี้ทำอะไรไปบ้าง
ก็คันนี้
โบเดิมจริงหรือเปล่าเอาก่อนโบเดิมจริงหรือเปล่าถามก่อน
โบเดิมครับ
แม่งหมกไอ้เหี้ยเนี่ยปากสี่หกแต่ว่าหลีปากเล็กลงอ่ะเดี๋ยวดูดูดูชัดดูชัด เดิมจริงอ่ะดูสายน้ำเลี้ยงเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งแม่งเนียนไอ้เหี้ยสี่หกต่อเนียน ระบบลงระบบน้ำครบ ถอดให้ดูได้ไหมครับเป็นโบเดิมเนี่ย
โอ้โหลำ
ให้แม่งลำบากเล่นหน่อย
<laughs> ลำบากเกิน
ก็คันนี้เป็นเทอร์โบ สองพันห้าร้อย standard โรงงานเลย เป็นโบเดิมๆยังไม่โม เหตุผลที่ยังไม่เปลี่ยนเพราะ
ไม่มีตังค์ครับ
นึกว่าจะไม่คุยกับกูแล้วไอ้เหี้ยนึกว่าให้กูคุยคนเดียว ทำอะไรไปบ้างแล้ว นอกจากนอกจากเทอร์โบเดิมเนี่ยทำอะไรบ้างละ
ก็มีหัวฉีด
หัวฉีดอะไร ขอรายละเอียดหน่อยเพราะเพราะว่า
ฉีด หัวฉีด จี ที เอ็กซ์ ครับ
บางทีคนที่ขับ สองพันห้าร้อย อยู่เนี่ย และอยากทำตาม บางทีดูรถบังไปแล้ว แบบว่าเฮ้ยยังไม่อยากได้โบ ดู step นี้ไว้ เมื่อกี้หัวฉีดอะไรนะ จี ที เอ็กซ์
จี ที เอ็กซ์ วี หนึ่ง
จี ที เอ็กซ์ วี หนึ่ง ของบังอะไรวะ
มีหนึ่งเหมือนกัน
หนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าบัง เอฟ ห้า อันนี้โบเดิม อ่าฉีด จี ที เอ็กซ์ วี หนึ่ง
มีปั๊ม
ไส้ปั๊มวีโก้อ่าข้ามขั้นข้ามขั้นรถบังไม่มีนะไส้ปั๊มอ่ะมีอะไรอีก
ไม่มีนะครับ แล้วก็เป็นพัดลมไฟฟ้า
พัดลมไฟฟ้าอินเตอร์จริงๆไอ้พวกนี้ไม่นับนะไอ้เหี้ยโบเดิมจริงๆไม่จำเป็นต้องมีนะอินเตอร์เนี่ย
อินเตอร์
พัดลมไฟฟ้าจริงๆพัดลมไฟฟ้าผมไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่แต่งรถตามเพื่อนนะฮะเพราะว่าพัดลมไฟฟ้าจริงๆอ่ะมันเป็นเกี่ยวกับระบบอิเล็กทรอนิกส์มันมีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องคือถ้าเป็นของเดิมเนี่ยมันไม่มีวันเสียแน่นอนคือมีวันเสียแต่ว่ามันไม่มีวันพังอ่ะเสียก็คืออาจจะหมุนเบาไปความร้อนอาจจะขึ้นง่ายหรือหนักเกินไปทำให้เสียงเครื่องดังหึ่งๆเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นแต่พอเราเปลี่ยนเป็นพัดลมไฟฟ้าเนี่ยข้อดีคือมันไม่ฉุดแรงเครื่องแต่ว่ามันมีโอกาสเสียได้ขี้เกลือขึ้นดีเลย์บ้างสายไฟขาดบ้างซึ่งไอ้บังก็เป็นอยู่
<laughs> ยังเป็นอยู่
อ่ารถพี่เอกเมื่อวานก็เป็นโอ้โหซึ่ง
ฟิวฟิวชอบขาด
วันนี้วีโก้หน้าร้านมึงมายังยังไม่มาไฟไหม้อยู่หน้าร้าน
ยังยังยัง เอาดี
เออวิ่งเอาน้ำไปดับเดี๋ยวเอาภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดู ไอ้เหี้ยขี่ๆมาจะมา remap แหละยังไม่ถึงคิวมั้งขี่มาควันขึ้นโอ้โหเอาน้ำไปดับกันเต็มเลย ไฟไหม้สายพัดลมไฟฟ้า ก็ต้องระวังต่อให้ทำสายไฟดีแค่ไหนมันมีโอกาสได้แต่ว่าเราเรามีฟิวส์มีอะไรป้องกันได้หมดแต่ว่าแนะนำว่าคนที่ใส่พัดลมไฟฟ้าขอให้เป็นคนที่เริ่มแต่งรถขั้นที่สองแล้วก็คือไม่ได้แต่งตามเพื่อนอะแต่งแบบว่าเราเริ่มรู้จักอะไรแล้วบางคนเนี่ยช่างใส่เลยผมมีห้าหมื่นแสนหนึ่งซึ่งไม่รู้ส้นตีนอะไรเลย แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เขาแต่งขั้นสองเนี่ยหมายความว่าเฮ้ยผมใส่อินเตอร์ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมจะใส่เทอร์โบแล้วเนี่ยคือเขาศึกษามาแล้วว่าถ้ามีเทอร์โบต้องมีอินเตอร์อ่ะผมใส่พัดลมไฟฟ้าดีกว่าผมมีตัวเตือน แบตเตอรี่มีตัวเตือนอะไรพวกเนี้ยอย่างนั้นนะใส่ได้แนะนำโอเคสรุปคร่าวๆรถไอ้กล้วยอันนี้มันชื่อกล้วยจริงๆไม่ได้ชื่อกล้วยหรอกมันชอบกินกล้วยเอาไม่ใช่ เอาชื่ออะไรนะ
ชื่อเกม
ทำไมทำไมถึงคนเรียกกล้วย
เมื่อก่อนใส่เกงลายกล้วย คนเลยเรียกกล้วย
แค่เนี้ย
แค่นี้
ๆ <laughs> ฉายา
ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยเจ๋งซื้อถุงยางทุกวันไม่เรียกถุงยางเหรอ
<laughs> ดูเหล็ก
เออเจ๋งดูเหล็กฉายาใหม่ก็สรุปง่ายๆรถคันนี้มีแค่ไส้ปั๊มวีโก้ทำไมถึงใส่ไส้ปั๊มวีโก้วะไม่เข้าใจ อ๋อเขาเขาขายต่อเขาขายรถทิ้ง
ใช่ เขาปล่อยรถยึด
ปล่อยรถยึดไม่งั้นแม่งไม่ใส่หรอกไส้ปั๊มอะสรุปมีไส้ปั๊มรถยึด มีหัวฉีดชุดหนึ่ง แค่นี้เหรอวะ
แค่นี้ครับ
กล่องกล่อง
อย่าเพิ่งดิเอาข้างหน้าก่อนดิเผื่อคนอยากทำตามข้างหน้านี่สองอย่างแม่งก็แค่หมื่นกว่าบาทเองเอ๊ะไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อ๋อข้างหน้าข้างหน้าโอเค
อินเตอร์เกมไม่จำเป็นนี่แม่งก็ทำมาใหญ่เกินเนี่ยเวอร์เลยเทอร์โบก็เทอร์โบเดิม boost ยี่ boost เท่าไหร่
ยี่สิบห้า
boost น้อยด้วยร้อยบาง boost เท่าไหร่นะ
ตอนโบเดิมเหรอ ตอนนี้เหรอ
โดมโบนี้ดิจะไปถามทำไมโบเดิม
ห้าสิบ <laughs> ห้าสิบ
ห้าสิบเท่าตัวหนึ่งอะ แต่เห็นว่าอะไรนะแปรตูดรถบังเลยเหรอ
ใช่
หนีไม่ออก
หนีไม่ออก
ธรรมดา คนจูนคันนี้แม่งเทพ แต่ว่าบางบอกคันนู้นมึงก็จูนไม่เอง
<laughs> รออะไร
ไอ้เหี้ย
จูกันทั้งอู่
โอเคเดี๋ยวพาไปดูทรงก่อนดีกว่าเผื่อบางคนอยากโหลดตามคันนี้ อ่าถอดเท้าใหม่ป่ะ
<laughs> เท้าหลุด
คันนี้เปลี่ยนล้อมาหลายชุดแล้วมันบ้าเนี่ย เดี๋ยวก็ใส่ลาย ไอ้ลายที่ไม่เข้าตาลายอะไรนะล่าสุดอะแนวไหนแม่งก็ไม่รู้ว่าเหมือนจะไป
ไอ้ที่สมัยยุคแรกๆอ่ะยุคอะไรเล็กเขาใส่กันอ่ะ
อะไรวะ
ไม่รู้ว่ามึงเหมือนจะไปแนวไหนก็ไม่รู้หลุดโลกไปแล้วอะ
ลืมแล้ววะ เมกันเมกัน
มีรูปมีรูปป่ะมีรูปป่ะมีรูปป่ะ
มีมี
เออเดี๋ยวขึ้นให้ดูนี่ ไม่รู้นะแต่บางคนก็ชอบแต่ว่า มันไม่ใช่แนวผม แนวผมมันต้องลอกเลียนแบบกันอะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ควรเปลี่ยนกันบ้างนะเพราะว่าไปไหนก็เจอแต่ E-Band ซี สามเจ็ด ซี อี อาร์ อี
ใช่
เฮียอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเหมือนกันหมดแหละเราต้องเปลี่ยนบ้างแหวกๆอันนี้ก็เป็น E-Band ใครชอบทรงนี้เดี๋ยวบอกรายละเอียดให้ยางอะไรบอกหน่อย
สองสามห้าสี่ห้าสิบแปด
ข้างหน้าหรือข้างหลังเนี่ยสองสามห้าเนี่ย
สี่เส้นเลย
มึงใส่เหมือนกันหมดเลยเหรอแสดงว่าล้อกว้างเท่าไหร่แปดครึ่ง
แปดครึ่ง
แปดครึ่งสองสามห้า
สี่สิบสี่ห้าวะ
อ้าวไอ้เหี้ยเอาละ นี่มองล้อแล้วมันก็มีความสุขนะมองล้อมันมีความสุขดีนะทำไมวะ
สี่ห้าสี่ห้า มันยิ้ม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย ไอ้เหี้ยเล่นซะแล้ว ยิ้มเลยตกลงตกลงไซส์อะไรยางเนี่ย
สองสามสี่ห้าสิบแปด
ไอ้เหี้ยดอกดอกลายแม่งเหมือนนิโตะชิบหายเลย
ยูต้า
สองอะไรนะ
สองสามห้าสี่ห้าสิบแปด
สองสามห้าสี่ห้าสิบแปดข้างหลังอ่ะ
เท่ากัน
ใช่เหรอวะ มาดูเหมือนข้างหลังอ้วนกว่าป่ะ
แต่แปดจุดห้าก็ต้องใส่เท่ากันอยู่แล้วนะปกติ
เออเพราะมันกว้างไปอยู่ห้าเป็นดีแบนเฮ้ยแต่มันไม่เท่ากันก็ได้นะเพราะว่ามันทำให้ยางมันไอเออบวมออกมาได้เพราะอันนี้เวลามอง
อมอม ไม่ล้น
ล้นนิดนิด เนี่ยดูข้างหลังดีกว่าให้คนดูเผื่อเผื่อเขาอยากใส่
ถามว่าโดนจับไหม
ไม่มีเหรียญบาทป่ะมีเหรียญบาทป่ะ
โดน
เนี่ยก็ไอ้เหี้ยนะแม่งถ้ารถมึงโดนเนี่ยรถกูไม่เหลือนะ
สวัสดีฮะเดี๋ยวเราขอตรวจนะครับว่าคุณจะโดนจับหรือเปล่า โดนยาง ก็ล้อไม่ล้นนะ
อ๋อยางล้น
เออ โดนยางถูกป่ะอย่างเงี้ยยางมันออก นี่จริงๆล้อล้อไม่ล้นเลยนะเถียงตำรวจได้เลยนะ แต่ว่าอาจจะโดนท่อดังกับฝากระโปรงคาร์บอน
ฝาเดิม
หมายถึงคันอื่น
อ๋อ
เอาข้างหลังโหลดเท่าไหร่กล้วย แหนบมึงเหลือกี่แผ่นเนี่ย
สี่แผ่น
มึงโหลดแบบไหนเนี่ย
ดัดแหนบสามใส่กล่องโหลดหนึ่ง
อุ้ยดัดเยอะนะ
ดัดแหนบสามใส่กล่องโหลดหนึ่งหลัดเยอะจังวะไม่ใส่กล่องโหลดสักสี่นิ้วไปเลยทีเดียว
ดัดเยอะ
ใช่ป่ะทำไมถึงไม่ใส่กล่องโหลดทีเดียวเลย
ไม่ใส่
ไม่ใช่หรอกกล่องโหลดสี่นิ้วมันแพงใช่ป่ะพอซื้อกล่องโหลดสี่นิ้วเสร็จต้องซื้อสาแรกอีก
เอาสายแรกต้องซื้ออ่า
ใช่
ไอ้เหี้ยดัดเอาดีกว่าประหยัดไอ้สัตว์แล้วหน้า
ประหยัด
หน้าเดิมเมื่อกี้เล่าให้ฟังบอกว่าใส่สตัดมาแต่ไม่ปรับ
มันเตี้ยเตี้ยลงประมาณนิ้วครึ่ง เตี้ย
อ๋อเตี้ยลงประมาณนิ้วครึ่งใส่สตัดนะนะ
ใช่
กูก็ไม่มีความรู้ปกติให้เขาโหลดอย่างเดียว ก็เท่ากับว่าข้างหน้าเนี่ยโหลดประมาณนิ้วครึ่งข้างหลังสี่นิ้วจะสองก็ไม่สองนะใช่ป่ะ
หน้านิ้วครึ่งหอ
เออ ปกติเขาหน้าสองหลังสี่หน้าสองหลังสามอะไรแบบเนี้ยไอ้นิ้วครึ่ง
สองสองสี่
โหลดทำไมวะนิ้วครึ่ง
ต้องแหวก
ไม่มีอะไรเลยของแต่งรถเลยเอ้ยนู่นมีข้างหลังหน่อยค้ำเคค้ำเค นี่ยังจ่ายไม่หมดนะเครดิตไว้ เอาเปิดโชว์เลยดิมึงเดินอะไรเนี่ย อันนี้ซื้อมากี่บาทครับ ทำซื้อมากี่บาทครับสองร้อยสองพันมึงซื้อถูกยังวะ มีการไม่พูดด้วยนะ
<laughs> โกเมรู้อ่ะ
ไอเฮียบอกว่าเพื่อนให้มา จะมาบอกราคาได้ไง ไม่มีอะไรเลยรถมันไม่แต่งอะไรเลยภายนอกเปลี่ยนล้ออย่างเดียวไม่มีเลยนะไอ้นี่นี่
เอาแก๊ปหลัง
แก๊ปแก๊ปนี่เขายังใส่กันอยู่อีกวะเนี่ย
ได้มาฟรี
ได้นี่อะไรมึงทำนิ้วอะไรกัน
เพื่อนให้มา
อะไรเนี่ย
<laughs>
กลัวเมียนี่วะ
ดีนะกล้องไม่เห็น
เออดีนะกล้องไม่ทันหันไปเห็นไอ้เหี้ยได้มาฟรี เอาดูข้างในดีกว่าดูข้างในดูขึ้นฝั่งนู้นเลยบัง อ่ะภายใน ไอ้เหี้ยข้างนอกไม่แต่งแต่ข้างในมีวัดบูธวัดบูธ วัดบูธ ไอ้ขาวัดบูธนี่ เจ ไอ บี นี่หว่าคอมอ่ะใช่ป่ะ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เจ บี เจ บี
เจ ไอ บี มึงเห็น ไอ ไหมน่ะ
เจบี
มันใช้ตัวเดียวกัน มึงไปอยู่ไหนมา
มันเป็น เจ บี ไม่ใช่ เจ บี ไม่เหรอ
เจบี
จิ๊บอ่ะมึงรู้จักป่ะพวงมาลัยเหมือนเดิมเหมือนไอ้บังเลยคอพับเหมือนกันเลยมีแค่นี้แม่งไม่แต่งเหี้ยอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะนี่มีท่อคันนี้ท่อสองเส้นเอาเปิดมึงเปิดแคปดิบังมึงก็ลำบากเกิน
อ๋อ ลืมมันยินขับดีแม็กเก่าเพลินไง
นี่ท่ออะไรเนี่ยทำไมต้องมีท่อสองอันครับ อ้าวไอ้เหี้ยเงียบไอ้สัส
อะไร
ทำไมต้องมีท่อสองอัน
อ๋อเอาไว้เผื่อไว้เปลี่ยน
ตอนนี้ใส่อะไรอยู่
ใส่
ออกท้าย
อืมอยู่กลางรถเลยอันนี้หัวเกียร์
อันนี้คือออกหัวเกียร์เลยคือเสียงโหด
ใช่ ใช่
พออยาก อยากเบาหน่อยก็ต่อลงหน้าเพลา ไอ้เหี้ยกูเคยเห็นแต่หน้าเพลาก็ออกท้ายไอ้เหี้ยนี่ตรงนี้กับตรงนี้มึงทำเพื่ออะไร ใช่ไหม
รถผมก็เหมือนกัน
อ้าวไอ้เหี้ย เหี้ยจริงๆ คันนี้ ผมนั่งเข้ามาในรถผมก็รู้เลยว่าเป็นรถตำรวจเก่าเพราะว่ามันมีรูนี้นี่
ฝั่งนี้ก็มี
รู รูยึดวอลไหนฝั่งนี้มีเหรอ
มี
เออมีเว้ย
นี่เลย วอสามเรียกวอสี่นี่หยิบตรงนี้เลย นี่มีตรงนี้เพราะว่าเขาคงไม่เปลี่ยนคอนโซลให้มึงแน่นอนแหละมันชิ้นใหญ่ใช่ปะล่ะ แต่เขาก็บอกหมดแล้วว่าเป็นรถตำรวจถูกป่ะเพราะว่าเขาประมูลมาทีเป็นร้อยๆคันน่ะแล้วก็ตอนเราไปรับรถเนี่ยเราเลือกสีได้ถูกไหม
ใช่
เราอยากได้สีเหลืองสีเขียวสีแดงแล้วทำไมมึงเลือกสีนี้เนี่ย ทำไมเลือกสีนี้
ชอบ
มึงบอกเขาว่าอะไรสีเนี้ย
หึ
มึงบอกเขาว่าอะไรสี
ไม่เดินไปเห็นก็บอกเอาคันเนี้ย
อ๋อนี่สีนี้สี
ไม่ไม่วิ่งน้อยด้วย
สีนี้เขาทำมาแล้วแล้วไม่วิ่งน้อยก็เลยเอาคันนี้เลย
ใช่ใช่
อ๋อแต่ว่าถ้าเราไปสั่งเป็นสีอื่นก็ได้นะแต่ไม่รู้ที่ไหนนะเราไม่โฆษณาว่าเราไม่ได้ตังค์ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมีกล่องด้วยนี่หว่าลืม นี่ อ้าวรีโมทอะกล้วย
รีโมทอยู่ในนี้
แล้วมึงจะแยกกันทำไมเนี่ย นั่นแน่
เฮียพี่กระโดดเฮ้ยโอ้
เฮ้ยโอ้โห
มีเป็นไฟด้วยนี่มึงเก็บไว้
โหเป็นไฟ
ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวาน
กี่วันละ โอ้โหไอ้เหี้ยนอนขึ้นเลยมึงมาออกมาเลยมึงออกมาเลย
ลืม
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮียหมกนี่หว่า
โคตรหมกเลย กล่องนี้เป็นกล่องมือสี่นะฮะ ใช่ป่ะ ฮะใช่ป่ะ
อะไร อะไร
นี่
ไอ้ที่นี่รู้ เหมือนรู้
นี่เป็นกล่องสตอมนะฮะก็ จะข้างในมันก็คล้ายๆตัวกล่องบูทอ่ะอ่าฟังก์ชันมันเหมือนกันก็เป็นดันยกแล้วก็ปลดบูทอะไรพวกนี้แล้วก็คันนี้ remap stand แล้วก็มีกล่องแค่นี้แหละ ข้างในมันมีแค่นี้จริงๆไม่มีอะไรเลย แล้วก็ ขายของหน่อย <laughs> นี่เลยเราแนะนำไอ้กล้วยไว้เลยนะฮะ อันนี้คือขายแม่งนะไม่ได้ขายคนดูนะ นี่ ถ้ามึงงบน้อยนี่เลยเทอร์โบ เอฟ ห้า ตัวถูก ลูกนี้ขายมึงเพียง เอาไป สี่พันเก้าร้อย พอ
เย็นลู
มีไหมไอ้เหี้ย สี่พันเก้าร้อย มีไหม
เย็นลูราคา remap
ไอ้แบบ เผื่อมึงเซียนอ่ะไอ้เหี้ยโบเหี้ยราคา
เออ
remap
เออ
สี่พันเก้าร้อย จบเลยแต่ไม่รวมใส่นะมึงไปใส่เอง แต่ถ้าคุณเซียนแบบ อยากหล่อๆหน่อยนะแล้วก็เฟี้ยวๆขึ้นมาหน่อยงานเทพนี่ เทพขึ้นมาหน่อยนึง หกพันเก้าร้อย เอฟ ห้า ฝาหน้าเกดดี้
เย็นลู
ไอ้เหี้ยแพงกว่า สองพัน
ได้ฝาหน้าเกดดี้
เออน้ำเดียว
ส่องน้ำไม่ได้
มึงเล่นของถูกกันเนี่ย พวกกูลงแบบแพงๆอย่างเดียว
<laughs> ผมไม่เคย
อืมแต่ ไอ้พวกเนี้ยมีแค่ประกันรั่วซึมถ้าอยากได้ประกันแบบขาดประกันทุกกรณีสามเดือนตัวนั้นก็ภายในเนี่ยมันจะอัปเกรดเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามองภายนอกเนี่ยคุณดูไม่ออกแน่นอนแต่ว่าถ้ารื้อภายในเนี่ยคนละชิ้นส่วนกันเลยแล้วก็ราคาต่างกันครึ่งต่อครึ่งต่อครึ่งต่อครึ่งเลยตัวนั้นอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นสี่พัน ส่วนตัวเนี้ย สี่พันเก้าร้อย กับ หกพันเก้าร้อย ใช่ป่ะ นั่นแหละถ้าสนใจก็ มึงดูอะไรอยู่ก็ทักกันนั่นแหละ อ่ะดูเฟซก็ทักเฟซมาดู YouTube ก็ทักเฟซมาอ่ะดู
อ้าว
YouTube มันทักไงอ่ะทักไม่ได้นะคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้หรือโทรเบอร์ไอ้บัง
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ <laughs> หยุดเลย
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูโดยรอบก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปลองขับกันว่ารถไอ้กล้วยเนี่ยมันบอกว่ามันจี้ตูดไอ้บังได้ที่ดูว่าเนี่ยรถโบเดิมมันบอกมันจี้ตูดไอ้มาได้เดี๋ยวพาไปนั่งดู feeling ว่ามันได้จริงเหรอวะ ไป เอาสวัสดีฮะตอนนี้เราก็อยู่ในรถไอ้กล้วยแล้วนะฮะโอ้เฮ้ยลืมบอกว่ามีคลัตช์นี่
อืม
คลัตช์อะไร
ขาดตลาด
คลัตช์ทั่วไปเลยนะ
ใช่
กี่บาท
ซื้อมาสี่พัน
โหคลัตช์สี่พัน รู้เรื่อง
ใช้มาเกือบสองปีแล้ว
เฮ้ยยังไม่หมดเลย
ยัง
ไอ้เฮียมึงน่าจะบอกว่าหมดไปสามชุด ใช้มาสองปีแล้วมึงขับวันไหนบ้างรถมึงอะ
<laughs> ก็ซื้อรถมาวิ่งไปแค่สองหมื่นโลสองปี
ไอ้เฮียไม่น่าโม้หรอกว่าใช้มาสองปีเนี่ยมันบอกว่าใช้มากี่ปีวะ
สองปี
เออ กูดูกูฟังผิด ไปฮะเดี๋ยวเราพาไปลองกันว่าสองพันห้าโบเดิมเนี่ยแรงจริงหรือเปล่า เพราะว่าบางคนดูคลิปรถได้บังแล้วอ่ะก็ยังบอกว่าผมยังไม่อยากไปเทอร์โบครับผมอยากสุดในเทอร์โบเดิมได้ไหมได้ครับก็สเต็ปนี้ก็ถือว่าสุดในเทอร์โบเดิมแล้วนะถูกป่ะมีอะไรให้ทำอีกป่ะ
แคม
เออมีแค่ cam cam กันเลยระบบน้ำมัน
ระบบน้ำมัน
ระบบน้ำมัน
แต่จริงรถไอ้บังไม่มีระบบมันนะโบแล้วอ่ะหัวฉีดแล้วไม่มีระบบมันนะ จริงๆมันก็มันก็ไม่มีอะไรให้ทำเยอะนะรถอ่ะทำตามสเปคมันยังไงก็วิ่งได้นี่มีเปลี่ยนโหมดมีเปลี่ยนโหมด โหมดอะไรก็ใช้โหมดอะไรอ่ะ
หมดหนึ่ง
โหมดหนึ่งพอเหรอ
พอ
คือโหมดสองอะผมจูนไว้ให้เผื่อมีเทอร์โบนะ ไอ้เหี้ยท่ออยู่ตรงอยู่ตรงเบาะคนขับนี่แม่งก็เสียงโหดดีนะ
สั่น สั่นตกไหม
เออสถานหน่อย แต่เสียงมันดูโล่งๆอ่ะ คนละเสียงกับรถบังคนละเสียงกับรถบังเลย ก็อย่างว่า เอฟ ห้า กับโบเดิมไอ้เหี้ย ถ้าเสียงเหมือนกันจะเปลี่ยนโบทำพระแสงอะไร เฮ้ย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 
มานะ
ไอ้เหี้ยได้ว่ะเฮ้ยทำไมมันเหมือนแรงกว่ารถบังวะ จริง ดูดิ โอ้ย นี่เหยียบแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ยได้ว่ะ ใครจูนวะ ใครจูนวะ
อ้วนอยู่
อ้วนกระเป๋าถ่าน
อ้วนกระเพราถ่านนะอีสัตว์ คนเดียวกันที่จูนรถเจ๋งเลยว่ะ
อะไร
เอ้ยรถไอ้บังไอ้เหี้ย เจ๋งแม่งรีวิวจะเป็นรถแม่งแล้ว เดี๋ยวรอดูรถเจ๋งเร็วๆนี้ไม่เกินสิ้นปีหน้าได้ดูแน่นอน
อีกปีนึงอะ
รถพี่เจ๋งหายไปไหนอ่ะ
ขายทิ้งไว้ไอ้เหี้ย ช่างกิโลไปวันนั้นน่ะแม่งให้สองพันห้ากูบอกว่าขอสามพันได้ไหม
มาให้ไหม
ไม่ให้ดิ กูก็เลยให้เขาฟรีไปเลย คัดมึงตึงไปว่ะ
ใช่พี่มันมันหมดแล้วเมื่อก่อนแรกๆมันดี
เหรอ
เหมือนมันแบบ
มึงวิ่งยังไม่ถึงสองหมื่นโลนึงบอกจะหมดแล้ว
ตาม หมดแล้วสองหมื่นกว่าโลแล้วพี่จะสามหมื่นแล้วนะรถจะแสนห้าแล้ว
ไอ้เหี้ยใครเขาใช้เป็นแสนโล
ฮะเขาวิ่งเป็นแสนนะ
ใช่เหรอ
เออ
มึงเสียเงินสี่พันมึงใช้อยู่สองหมื่นโลมึงบ้าไปกล้วยเอ้ย
เพิ่มอีกสามพันได้ได้ได้ไอ้นี่นะได้
ไอ้เหี้ย
ไม่ตอนนั้นพี่บิ๊กไงพี่บิ๊กเขา
สองก้อน
ไอ้บิ๊กมึงมึงฟังไว้บิ๊กมึงฟังไว้
เสนอมา
พาน้องไปในทางที่ไม่ดี
งบงบน้อยตอนนั้นงบน้อย
อ๋อร้อยร้อย รอดไปรอดไป พร้อมยัง เดินอยู่เดินดีเดินดี ไอ้เหี้ยว่าว ไอ้เหี้ยช่วงล่างมึงเหี้ย
เออช่วงล่างมันโยน
เออช่วงล่างมันแบบกูก็เลยแบบลังเลใจไงเพราะปกติกูไม่ค่อยว่าวอยู่แล้ว
ช่วงแรกกล้วยกับรถผมมันไหนแย่กว่ากัน
ไอ้กล้วย
จริงเหรอ
ไม่แล้วคันมันเหี้ยด้วยแล้วคันเกียร์เหี้ยด้วย
ไอ้นี่บูทบูทปลายเกียร์น่าจะแตก
ถูกป่ะ
ที่ร้านเรามีให้เปลี่ยน อันนี้ไม่ได้ขายของ
บูทคันเกียร์มันจะฝืดๆคันคันเกียร์มันฝืด แล้วก็คลัตช์ตึงแล้วแบบแปลกๆแล้วก็ช่วงล่างโยนองค์ประกอบมาหลายอย่างจริงๆผมเทพไงจริงๆผมแบบเฟี้ยวเลยอะ แต่ว่าด้วยด้วยรถมันไม่พร้อมอะ
อะไรบางข้ออ้างเหรอ
เฮ้ย ไอ้บาง มึงทรยศกูเหรอ หน้าสับรถบางให้เกียร์แตก
นั่งเงียบ
พร้อมยัง รอบนี้พี่จะไม่ว่าว
ๆเนี่ย
ลื่นปะวะ
ลื่นเหมือนลื่นนะเมื่อกี้เนี้ย เราไม่อยู่
สับเร็วไปหน่อยมั้ง ก็ได้นะโบเดิม นี่ถ้ามีโบจะขนาดไหนเนี่ยกลับไปใส่ผ้าไป เฮ้ยเล่นเหรอ อุ้ยแรงอยู่ นี่ยังเอียดอยู่เลย โอ้โห
พูดไม่ธรรมดานะร้อยสี่นะ
เฮีย แรงนะเนี่ย
ร้อยสี่นะ แต่ช่วงล่างยาว
ช่วงล่างเฮียจริง เฮียจริงไอ้สัตว์ ปวดแขนเลยอะเข้าเกียร์รถแม่งอะ
เฮีย
เกียร์มันแข็ง
มันต้องแบบมันต้อง ตามเต็มที่เลยอะ burn อีกไหมคันนี้ burn อีกไหม รถไอ้บาง burn ไปแล้วสามเกียร์สี่เกียร์ เอฟเฟกต์ควันขึ้นเอฟเฟกต์ควันขึ้น พอยังพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รอเลยอ่ะตับ
มีสวิตช์เบิร์นบ้างด้วย
ไม่มีพี่
แหมไอ้เหี้ยเพิ่งใส่มาบอกไม่มี หยอกหยอกอะไรไม่มี เดี๋ยวจัดเต็มๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะคราวนี้ให้ดูไมค์บ้างว่าสองพันห้าไล่ข้างโบเดิมวิ่งเป็นไง มองเห็นปะวะ ดูความเร็วของไมค์ดูบูทนะครับไม่เกินยี่สิบห้า safe safe ไวมากไวมากมาแล้ว โอ้โหยังเอียดอยู่เลย เดินยาวๆเดินยาวๆไม่เท่าไหร่แล้วกูไม่ได้ดูไม่ดูไม่ดูไม่ดู โอ้โห
เกือบร้อยหก
เกียร์สี่เองอะ โอ้ยเฮียเฮียเบรกเบรกไอ้เฮียนะมึงเนี่ย ไม่มีเฮียอะไรดีเลย โอ้ยจะจะวาย
แต่มีอย่างเดียวคือแรงดี
อันนี้ เอาไปยี่สิบ เอาไปยี่สิบ โอ้ยถือว่า step นี้โอเคนะนี่แค่โหมดหนึ่งเองนะ โหมดสองไอ้ยกลิ่นเฮียอะไรไหมเนี่ย สายมันลงไฟฟ้าปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เฮียกลิ่นไหม้จริงเนี่ยได้กลิ่นนะบัง
ได้ยิน ไม่ใช่คัดด้วย
เบรกมั้งไอ้เฮียเบรกเบรกแรงเลยเมื่อกี้ ถือว่าโอเคอยู่นะ
เมื่อกี้หมดหนึ่งอะ
โหมดหนึ่งโหมดหนึ่ง
ร้อยหกนะเกือบร้อยหกนะ
โหมดหนึ่งโหมดหนึ่งแทบไม่มีควันเลยนะไม่มีเลยนะน้อยมากเลยนะ
น้อยมากน้อยมาก
แต่โหมดสองอะน่าจะเยอะอยู่เพราะว่าจูนไว้ให้เผื่อตอนมีเทอร์โบอะฮะ เพราะว่าจริงๆคันนี้จูนเป็นสามสเต็ปก็คือปิดกล่อง ปิดกล่องก็แรงเลย แรงในระดับหนึ่งเลยแหละ เพราะว่า คันนี้มันมีหัวฉีดแล้วไงปิดกล่องก็แรง เพราะโหมดหนึ่งก็จะคล้ายๆกับโหมดสองของคันอื่นอ่าเพราะโหมดสองก็เป็นเผื่อรถมีเทอร์โบ แต่บอกไว้ก่อนว่าการที่เราจะทำรถแรงสิ่งสำคัญที่สุดคือ ประกันชีวิต ไม่ใช่ช่วงล่างนะไอ้เหี้ยช่วงล่างดีเบรกไม่ดีมึงก็ต้องมีประกันชีวิตอยู่ดี คือทางที่ดีอ่ะมีรถปุ๊บก็มีประกันชีวิตเลย คนข้างหลังจะได้ไม่ลำบาก เพราะว่า ประกันประกันอุบัติเหตุไอ้ประกันรถยนต์อ่ะมันยังแพงอ่ะเป็นหมื่น ประกันชีวิตแพงเหรอวะ
แพง
เอาแพงอ่ะงั้นทำประกันรถก่อนแล้วกัน
เป็นหมื่นเหมือนกัน
เวลาตายก็ตายในรถอย่าตายนอกรถนะ ไอ้เหี้ยเขาไม่คุ้มครองนะ
โดนยิงให้คานมาตายในรถ
เออถ้าโดนยิงมึงก็ต้องแบบพยาบาลปั๊มหัวใจอยู่โรงพยาบาลพยาบาลผมว่าผมไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยคานเข้ามาตายรถดีกว่า
เหี้ยก็เหี้ยเลย
เหี้ยวะ ถึงแล้ว เรียบร้อย เฮ้ยโบเดิมจริงๆเดี๋ยวให้ดูอีกที ถอดกล้องให้หน่อยดิเผื่อเขาไม่เชื่อว่าโบเดิมอ่ะ เดี๋ยวให้อากวยเปิดให้ดูเทอร์โบดีกว่า เดี๋ยวเขาหาว่าหมก โอ้ยมันจะหลวมขนาดนั้นเหรอกล้วยเกินไป เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับว่าเป็นโบเดิมจริงๆ อ่ะ ไอ้เคียแม่งถอดยากไม่ต้องถอดแล้วอ่ะมึงสาบานหน่อยว่าโบเดิม
โบเดิมครับ
ถ้าไม่ใช่โบเดิมอ่ะ
ให้ตายเลย
เฮ้ยมันน้อยไป
เฮ้ยโอ้
เอ้าแสดงว่ามึงหมกอะเนี่ย
ไม่ได้โมโบเดิม
ไอ้ที่โบเดิมจริงมึงจะไปกลัวอะไรอ่ะ
เดิมจริงเดิมจริง
มึงถ้าถ้า
เดิมโรงงาน
ถ้าไม่เดิมอ่ะ
ไม่ไม่เดิมไม่เดิม
เอ้า
เนี่ยมึง
ใบเดิม
มึงตุกติกเนี่ยเดี๋ยวเขาว่าไม่เชื่อ
เดิมแกะเลยรอเลย
เน่แก่เลย แค่มึงบอกว่าเออขอให้หน้าที่การงานหรืออะไรชิบหายไป คือเราไม่ต้องกลัวอยู่แล้วในเมื่อเราเป็นโบเดิมอ่ะหรือ หรือมึงหมกหรือมึงหมก ไอ้กล้วยบอกว่าเผื่อตำรวจเขาหมกมาตอนที่ซื้อรถอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูโบเดิมข้างนอกก่อนแล้วกันนะ นี่โบเดิมมันลูกแค่นี้เองนี่ ดูใบมันดิ นี่เอาผมให้เปรียบเทียบกับนิ้วเนี่ยแม่งประมาณนี้เองนะเนี่ย เนี่ยปากมันเนี่ยแค่นี้เองนะ แล้วดูพวกโบ สี่สี่เดียวนี่ นี่ โหเหลือเป็นวานี่มันต้องเป็นแบบนี้เลยนี่
ออกแล้วออกแล้ว
ฮะ มึงดึงออกเลยเหรอ
อ่านต้องไง
โคตรเดียว เอกเอกเอกเหี้ยมุกโคตรเสี่ยว นี่ฮะดูเทอร์โบไอ้กล้วยกัน เฮ้ยยี่นี่มันปากสี่แปดด้วย เดิมจริงเดิมเหี้ยๆเลย เรียบร้อยเฮ้ย อย่าว่าอย่างนี้เลยเอาโบออกก่อนสองลูกในรถอะแหม เดี๋ยวเนียนเลย ไอ้เหี้ยไอ้ตอนไปเอาโบออกก่อนดิในรถอะสองลูกอะ
มาเครื่อง ว่าสวัสดีครับ
เออขับรถดีๆบิ๊กรถมึงอยู่กับกูอะ ยังจะทำอะไรมึงก็ทำเถอะ เออวันนี้เราเปิดสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนนะฮะนี่ฮะ
บอกมาไปดิ
ไอ้ไอ้บาง บางนี่สมาชิกใหม่
ใครอ่ะ
โอ เอส สมาชิกใหม่ โอ เอส ไง
อ๋อสายห้าว
สายห้าว ทนตีนแม่งไม่ไหว
รถมันแรงอะธรรมดา
เมื่อกี้มันมันเมื่อกี้จะพูดนะว่าคนอื่นขับแตกแต่มันแตกไปแล้วรอบนึงไง
รถมันแรงนะ
เก็บห้องนู้นก็เลย
รถแต่งที่แม็กเก่าสบายๆอะ
นี่แต่โบเดิมแตกนะตอนนั้นอะ
มาเลยมาเลย
ก็ก่อนจากกันนะฮะขอขายของอีกอย่างหนึ่งน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องขายหน่อย เอาถือได้มึงอ่ะถือเลยถือน้ำมันเครื่องจะมาถือกล้องเฉย น้ำมันเครื่องเด็กออยนะฮะพันหกห้าสิบแถมโอเมก้าด้วยเนี่ย นี่มูลค่าหกร้อยห้าสิบนะแถมไปทั้งชุดแบบนี้เลยน้ำมันเครื่องแกลลอนใหญ่หกลิตรแกลลอนเล็กลิตรหนึ่งทั้งหมดเจ็ดลิตรพันหกห้าสิบจบไม่รวมเปลี่ยนนะรวมเปลี่ยนรวมกองอยู่พันเก้า ถือว่าขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นทางร้านไว้ในห้องนี่โหเทอร์โบอ่ะ
เนี่ยกำลังจะเปิด
อ๋อโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ เดี๋ยวรอดู อี พี หน้าว่า คลิปต่อๆไปว่า ผมจะพาไปดูรถอะไรแล้วก็ เฟี้ยวแค่ไหนสวัสดี